สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนมาพับเหรียญโปรยทานนะคะรูปแบบสวยๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะดอกบัวพราวดารานะคะสวยๆเลยนะคะใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นี่ค่ะเรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์2ขนาดความยาว70เซนติเมตรค่ะจำนวน4เส้น และริบบิ้นเบอร์2ขนาดความยาว30เซนติเมตรค่ะ2สีสีละ8เส้นนะคะ เรามาเริ่มกันค่ะเริ่มจากริบบิ้นความยาว70เซนติเมตรนะคะเราจะพับเข้ามาค่ะให้เหลื่อมกันประมาณ3เซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะเอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่1ค่ะจับมาเส้นที่2สวมมาในเส้นที่1เส้นที่3สวมมาในเส้นที่2เส้นที่4ค่ะสอดมาในรูที่1ค่ะ อ้าออกค่ะรวบเส้นที่3ขึ้นมา นี่นะคะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะเอาเส้นที่1ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนเส้นที่2พับเฉียงลงมา เส้นที่3พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่4ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่นะคะเราจะได้ริบบิ้น8เส้นแบบนี้นะเอาเส้นที่1ค่ะจับขึ้นมา เส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3ค่ะนี่ค่ะเราจะได้ริบบิ้นนะคะ4เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้นะคะต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลงเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นะเราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนะคะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลงเส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาสอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ค่ะทะลุรูที่3ไป นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะนับ1 2 3 4 5 6นะคะพาดข้าม6เส้นนะเราจะเหลือริบบิ้นนะคะ1เส้นนะคะอยู่ใกล้ๆตัวเราแบบนี้ นี่ค่ะจับโค้งมา นี่ค่ะ เส้นถัดมาค่ะโค้งมาพาดข้าม6เส้นมานะคะ สอดลอดมา แบบนี้ ค่ะพาดมาเรื่อยๆนะคะสอดรูที่1ลอด2เส้นมาแบบนี้ ค่ะเส้นถัดมาค่ะ พาดโค้งมานะคะสอดรูที่1นะลอด3เส้นนะคะ สอดรูที่1ลอด5เส้น นะคะพาดมาค่ะ สอดรูที่1ค่ะลอด6เส้น10นี่นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ค่ะลอด6เส้นมานะคะ ริบบิ้นก็จะออกมาเรียงแบบนี้นะคะถ้าถูกต้องนะแล้วเราก็ค่อยๆดึงไล่ทีละเส้นนะคะ ดึงไล่ไปให้กระชับเลย นะคะเป็นแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะพอเสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นไปค่ะ1 2 3นะคะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะ นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังนะคะนับ1นับ2นะคะ สอดรูที่2นี่ค่ะ เนี่ยนะนับจากเส้นของถัดมาจากของเรานะคะ1 2นะคะสอดรูที่2ลอด2เส้นมา นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะสอดลอด3เส้นไป ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 30 เซนติเมตรค่ะ 2 สี สีละ 8 เส้นนะคะ นะ เอาสีเขียวไว้ด้านล่างนะคะ สีขาวไว้ด้านบน จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะคะ สอดลอด 3 เส้นไปนะ 1 2 3 นี้นะคะ นะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมาด้านนี้นะคะ สอดลงมาตรงนี้ นะคะ ดึงมาแบบนี้ นะคะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ทำเส้นสีขาว พับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งนะคะ ข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะ มาสอดตรงนี้ สอดเข้าไปในเส้นสีเขียวนี้ นะคะ นะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้นะ เราก็ดูปลายริบบิ้นนะคะ ถ้าปลายริบบิ้นเราไม่เสมอกันเราก็ตัดปลายริบบิ้นให้เสมอกันก่อนนะคะนะอันนี้ไปคนละทางนะคะ เราก็ตัดปลายริบบิ้นให้เสมอกันก่อน นะคะ แล้วเราก็จับริบบิ้นทั้งสองเส้นนะคะพับขึ้นด้านบน ขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับลงมาด้านล่างข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะมาสอดตรงนี้ นะคะดึงมาแบบนี้ เส้นสุดท้ายนะคะสอดลงในหน้ากลีบแรกนะ ทะลุลงด้านล่างค่ะ นะคะ นะคะอะไรแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นะคะ พับลงด้านหลังแบบนี้ นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ให้เหลือแค่พอสอดเก็บนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวพราวดารานะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ